พี่อามาถ่ายข้างหลังหน่อยแล้วถ่ายแต่แฟนตัวเองนั่นแหละ อยากดูด้วยไปเปล่าไปเปล่า
ไปไหนกันครับ
สามพันโบกไปเปล่า
โอเคแล้วเจอกัน
เจอกันไปเมืองลอยสิถ่ายพวกหนูมั่งอ่าอ่า
แฟนตัวเองนั่นแหละ
พวกหนูเราไปเที่ยวสามพันโบกค่ะ
น้องมิ้นขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไปสามพันโบก
มองไม่เห็นนะน้องมิ้นยืนหน่อยยืนหน่อย
ใหญ่มาก
พี่อาร์มมีหลุมครับแค่ชื่อ
มาครับ
โมละเมฆนี่ใครอ่ะผมครับแล้วมึงไม่เขียนชื่อไว้แจ็คมาครับ
ครึ่งทางที่ไหนวะ โคราชเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโคราช
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนี่ครับคุณก็จะพบกับ รายการก๋อยก๋อยสู้ชีวิตนะฮะวันนี้จะพาไปท่องเที่ยวที่อุบลกันนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงสนุกกันช่วงหน้าต่อไปให้เดี๋ยวที่พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน แก้ว โบครับโชว์โบครับ ตอนนี้ลอย เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
พี่อาร์มไทย
พ่อเหมือนกันเลยเฮ้ยนี่ผ้าห่มกระเป๋าบัวไปที่นู่นลำบากมากนะ
ค่ะบอกว่าอะไร
แจ็คไม่เอาของไปยังอ่ะ
ยิ้มหน่อยครับแล้วเราก็ไปกลับไปนั่งที่ ไปเที่ยว
ไม่เมาหน้าแดงไม่ได้ไม่แดงได้ อ่านไหม ยิ้มนิดนึงนิดนึง
ไปได้แล้ว รถไม่มีที่ชาร์จ
ไม่มีตังค์ครับผม
เฮียครับเฮีย ไหนครับเนี่ย สวสคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้า
สดสด
ครับ
เอากูเก็บไม่ได้
ไหน
ครบนะครบนะ
ขอไปนะครับสมาชิกครับ
เลขาเฮีย
เฮ้
ไปแล้วนะ เลย
ขอกลับกันดีกว่ามั้ง
ไปอ่ะรุ่นพี่ลุง
เราออกเดินทางนะคะในวันในวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ นะคะตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งนะคะสมาชิกทุกคนนะคะก็นำบัตรติดตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
ไม่มี survey เลยนะมีแต่พี่
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วก็จะไปถึงที่โน่นตอนประมาณแปดโมงเช้านะคะสถานที่แรกนะคะหกโมงสามสิบนะคะจะถึงอุทยานผาแต้มนะคะณจุดชมพระอาทิตย์ตกนะคะพร้อมทั้งถ่ายภาพร่วมกันนะคะแล้วก็พอตอนสามทุ่มครึ่งนะคะร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันเลยนะคะในสไตล์บุฟเฟ่ต์นะคะและส่วนของอีกวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะคะแปดโมงเช้านะคะรับประทานอาหารเช้าพร้อมกันแล้วก็พอตอนเก้าโมงครึ่ง เที่ยวชมสวนเสือ แล้วพอ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ขึ้นเรือไปเที่ยวชมวิวแม่น้ำโขงแล้วก็ ชมชีวิตของผู้คนในสามพันโบกนะคะ ส่วนตอนเที่ยงนะคะ รับประทานอาหารเที่ยง และตอนห้าโมงเย็นนะคะ เดินทางกลับที่พัก แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมส่งลูก เข้าประกวดด้วยนะคะ ตอนเวลาหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะคะ ส่งลูกเข้าประกวดพร้อมรับประทานอาหารค่ำนะคะ และในวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะคะ แปดโมงนะคะ ก็จะรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ แล้วพอ เก้าโมงถึง สิบโมงเริ่มเก็บสัมภาระแล้วก็เดินทางออกจากที่พักได้นะคะ ถ้า สมาชิกท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ สมาชิก คนที่มีป้ายสตาฟอยู่นะคะ สามารถเรียกถามหรือว่าเรียกเรียกใช้ได้เลยค่ะ ถ้าต้องการอะไรนะคะ
ทำไมถ่ายขนมมาเหมือนต้าอีกแล้ว ถ่ายอะไรพูดไร้สาระ
จริง อิจฉา
นั่งหนาวอยู่ นั่งดูคนเมา เมาอย่าเลี่ยราดนะเว้ย เมาแล้วพูดให้มันรู้เรื่อง
เดี๋ยวแม่ดูนะเนี่ยวิดีโอเนี่ย
เออ นั่นแหละให้แม่ดูเลยเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง แม่จะได้รู้ว่าลูกตัวเองเป็นยังไงตอนเมาอ่ะ แม่ไม่เคยเห็นไง
เอ๊ะ ทำไมต้องเสียงเหนือด้วยอ่ะ
มันหนาว
กลับไปฝากคนที่บ้านกันสักนิดหนึ่งนะครับ เราร้านเราดีๆ
ก็ถือว่า
หนาว โอ้หนาวว่าหนาว
ใครว่าหนาวใครว่าหนาว ใครว่าหนาว
เฮ้ยเฮ้ยมีตะโกนครับเหรอ มีเพลงด้วยฟังเพลงฟังเพลง
ไอ้ปาล์มเอาอะไรแอบอ่ะเอาอะไรแอบอ่ะ
สามสองเริ่ม
สวัสดีครับ เราสองคนมาจากนิตยสารชีวิตต้องสู้นะครับครับผม กับคนนักข่าวก๋อยนะครับผมวันนี้เราได้มาถึงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ไม่กี่วินาทีเราก็จะเดินทางไปที่วัดผา
วัดถ้ำคูหาสวรรค์หวานหวานหวาน
หลวงพ่อคำเมืองนะครับผมที่มีชื่อได้กล่าวขานกันว่า
มีสรีระพระศพที่ไม่เน่าสลาย มันสุดยอด อยู่ในกระจกแก้ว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 
แก่มากกว่าร้อยปีนะครับผม
เลิกเล่นเถอะกระโดดเกาะเนี่ย
แล้วไงเดี๋ยวเราไปดูที่วัดกันเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้รับชมสิ่งน่าสนใจก่อน
มีบริการทุกท่านแน่นอน
เขามีตั้งห้าชิ้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเขาได้ลูกกลมๆมากินมาก
ไม้ตรงนั้นมาทำเป็นกรอบรูป ยังทำไม่เป็น
มองไหมเนี่ยมึงบอกด้วยว่ามองกล้อง
หนึ่งสอง
ดูเพื่อนด้วยนะครับว่าขึ้นมาครบยังนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ โอ้
เราพร้อมกันด้วย แขนต้องพร้อมกัน
ขอถ่าย
ผ่านมา
จะเดินไปเข้า
แม่น้ำโขงแม่น้ำโขง
เอ๊ะคุย
แม่น้ำโขงเยี่ยมไปเลยเอารูปดิ จะติดไหมน่ะ
นี่ป่าไปเอาน้ำมาจากไหนมากินอ่ะ เก็บมาเหรอ
มันก็กระดึบถอยลงถอยขึ้นถอยลง
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ที่ที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น รู้ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองอีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ คู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึกและการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหิน ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิ่งวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนงดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานสุขชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมหวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนให้แทงผ่อน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ลองบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน ต้นไม้งามคนก็งดงาม
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ลองบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากินสัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและ
น ต้นไม้งามคนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นอย่างน้อยที่คนชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างน้อยที่คนชอบกัน หากิน ต้นไม้งาม คนหากิน สัตว์หากิน ต้นไม้งาม
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์คนหากิน
สัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งามคนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทาง
ชุบชีวิต
ทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่ามีสัตว์ป่า
ต้นไม้งาม คนงดงาม งามน้ำใจไหลเป็นสายทางชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า